สวัสดีครับ วันนี้เป็นคำทำนายของชาวราศีพฤษภนะครับ ประจำวันที่ 1-15 สิงหาคม 2564 การอ่านจะเป็นการอ่านโดยรวมอาจจะไม่ตรงจำเพาะเจาะจงกับทุกๆคนนะครับ จะพูดถึงอดีตที่เพิ่งผ่านมา ปัจจุบันและอนาคตอันใกล้นะครับ คอมเมนต์ก็ใต้วิดีโอคลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับไพ่ใบแรกที่แทนถึงตัวตนของคุณในช่วงของการอ่านช่วงนี้นะครับ เริ่มต้นที่ Page of Wands บอกถึงการเตรียมพร้อมผจญภัย ออกเดินทางค้นหาสิ่งใหม่ๆ ด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจ การเปลี่ยนแปลงสถานะการทำงาน หรือจะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงหรือการเริ่มพัฒนา ค้นหาสิ่งใหม่ๆ ที่มีแรงผลักดัน มีแรงบันดาลใจ การทำงานใหม่ที่ท้าทายแล้วคุณก็พร้อมที่จะลุยงานนั้นๆด้วยนะครับ หรืออาจจะหมายถึงลักษณะของคนที่ไม่มีความมุ่งมั่นแต่ด้วยความที่มีพลังงานที่มัน เปี่ยมล้นนะครับ ก็อาจจะทำให้ทำอะไรที่ไม่ค่อยสนใจอีกฝ่ายนะครับ อาจจะ ทำงานอย่างมุทะลุดุดันนะครับ ไม่สนใจเสียงรอบข้างก็เป็นไปได้ อดีตที่ผ่านมานะครับ Four of Cups หมายถึงความเบื่อหน่ายเพิกเฉยต่อโอกาสที่เข้ามา หรือจะมีการตัดสินใจประเมินทางเลือกและโอกาส ลังเลสิ่งที่ทำให้รู้สึกยังไม่พร้อมยังไม่โอเคที่จะรับโอกาสใหม่ๆได้ อาจจะเป็นจากประสบการณ์ความรู้ที่ผ่านมาทำให้ไม่พร้อมรับโอกาสใหม่ๆ นะครับ ถัดมา Eight of Cups นะครับ หมายถึงการเดินหนีจากปัญหาจากอารมณ์ที่เป็นปัญหาที่ทำให้รู้สึกเศร้า ความผิดหวัง การยอมแพ้ ทำใจจากปัญหาได้ แล้วก็ปล่อยให้ปัญหาไว้อย่างนั้น แล้วก็ ยังหมายถึงการเดินออกจากปัญหา แล้วก็สิ่ง แล้วก็อารมณ์ที่รบกวนจิตใจให้เราขุ่นมัว หากมีสิ่งไหนที่ไม่โอเค ทำให้อารมณ์ไม่โอเค คุณรู้สึกเศร้าหมองก็พร้อมที่จะทิ้งมันไว้อย่างนั้น แล้วก็เดินจากไปโดยสงบนะครับ ปิดท้าย อดีตที่เพิ่งผ่านมาก็อาจจะมี การเปลี่ยนแปลงที่กระทันหัน การพังทลายของสิ่งที่สร้างไว้อย่างไม่มั่นคง หมายถึงการทะเลาะเบาะแว้ง ก็อาจจะมีเรื่องที่ไม่คาดฝันได้รับข่าวสารที่ไม่ทันได้เตรียมใจหรือเกิดเรื่องบาดหมางใหญ่โต อาจจะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไปในทางที่ไม่ดี อาจจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้รู้สึกเสียความรู้สึกหรือสิ้นศรัทธาในบางคนก็เป็นไปได้นะครับ ปัจจุบัน Nine of Cups นะครับ หมายถึงความพอใจความหวังที่จะได้รับการเติมเต็ม มีความมั่นใจมีความสุขเกินกว่าสภาพความเป็นจริง หรืออาจจะมีความสุขทิพย์นะครับ พอใจได้รับการเติมเต็มในสิ่งที่ต้องการ หรือหมายถึงสมหวังมีความหวังเป็นจริง สิ่งที่อยากได้กำลังจะกลายเป็นจริง นั่งรอได้เลยนะครับ ถัดมาสำหรับภาพปัจจุบันคือ The Sun เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับนะครับ บ่งบอกถึงความสัมพันธ์ที่มีความหวังอันสดใส ความชัดเจน การเปิดเผย หมายถึงการเติบโต แสงสว่าง มีชีวิตชีวา เป็นตัวแทนความร้อนแรงและสดใส และเร็วๆนี้อาจจะมีเรื่องดีๆเข้ามาเซอร์ไพรส์ก็เป็นไปได้ สิ่งต่างๆในชีวิตก็จะดีขึ้นทุกๆด้าน และมักจะทำให้คนรอบข้างมีชีวิตชีวาตามไปด้วย แล้วก็หมายถึงข่าวดีในทุกๆเรื่องนะครับ คนตกงานอยู่ก็จะได้งานธุรกิจส่วนตัวก็จะคล่องขึ้น มีการติดต่อการงานกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะเป็นไปได้อย่างราบรื่นนะครับ ปิดท้ายภาพของปัจจุบันด้วย Three of Pentacles หมายถึงการหารือวางแผนประชุม ความร่วมมือกัน การวางแผนเพื่ออนาคตที่มั่นคงนะครับ ก็จะเน้นไปถึงการวางแผนเพื่อสร้างอนาคต ถ้าหมายถึงคนก็จะหมายถึงคนที่มีความสามารถในการปฏิบัติการ ก่อสร้างออกแบบนะครับ และเป็นคนที่วางแผนรอบคอบทำงานเป็นทีมได้อย่างดีนะครับ อดีตอันใกล้นะขออภัยครับ อนาคตอันใกล้นะครับ เริ่มต้นที่ Ten of Pentacles 10 เหรียญ หมายถึงความสุข ความสมบูรณ์ ความมั่นคง ความปลอดภัย ครอบครัว ทรัพย์สิน มรดก การลงทุนที่มั่นคง และได้ผลตอบแทนดี มีความสมบูรณ์ในด้านทรัพย์สินที่เพียงพอและถูกเติมเต็ม หรืออาจจะหมายถึงการแต่งงาน ได้รับมรดก ชีวิตดีๆ ครอบครัวดีๆ มีเงิน ชีวิตที่พร้อมทุกๆด้านนะครับ ไพ่ใบที่2สำหรับอนาคตอันใกล้นะครับ Nine of Wands ดูเหมือนจะสะบักสะบอม แต่ก็บ่งบอกถึงว่าได้ผ่านความเจ็บตัวผ่านประสบการณ์ทำให้มีความรู้ที่จะจัดการดำเนินการต่อไปด้วยประสบการณ์ที่มีเจ็บมาจนระวังตัว แต่ก็ลุยต่อได้ไม่ย่อท้อนะครับ ทุกครั้งที่ผิดพลาดล้มเหลวก็จะใช้ประสบการณ์ความรู้จัดการกับสิ่งที่เคยผิดพลาดมาแล้วให้ดียิ่งขึ้นครับอาจจะหมายถึงความเข้มแข็งและความมุ่งมั่น การตัดสินใจเลือกสิ่งสำคัญนะครับ หรือการปกป้องตัวเองนะครับ ปิดท้ายด้วย Four of Pentacles เมื่อหาได้แล้วก็เก็บนะครับ หมายถึงการหวง การป้องกันการรักษาสิ่งที่มีค่าของตัวเอง กักไว้เก็บไว้นะครับ หรือหมายถึงความมั่นคงความร่ำรวย เก็บเงินเก่ง จนสร้างความมั่นคงให้ชีวิตได้ดีนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นคำทำนายสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับ ชอบกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ